หน่วย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด โรงงานแห่งความตาย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองณเมืองผิงฝางทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ตั้งหน่วยลับขึ้นมาเพื่อทำการวิจัย และพัฒนาอาวุธชีวภาพหน่วยนั้นคือหน่วย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้การนำของนายพลชิโรอิชิอิ สถานที่แห่งนี้ถูกพรางตาว่าเป็นเพียงโรงงานบำบัดน้ำ แต่แท้จริงแล้วมันคือห้องปฏิบัติการ และเรือนจำที่ถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองกับมนุษย์ที่มีชีวิต เหยื่อที่ถูกนำมาถูกเรียกอย่างดูถูกว่ามารุตะ หรือท่อนไม้พวกเขาคือพลเรือนชาวจีนรัสเซีย และเกาหลีที่ถูกปฏิบัติเยี่ยงสิ่งไร้ค่า การทดลองที่นี่ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อรักษาชีวิต แต่เพื่อศึกษาความทรมานสูงสุด และขีดจำกัดทางกายภาพของร่างกายมนุษย์ หนึ่งในการทดลองที่ถูกบันทึกไว้คือการศึกษาผลกระทบของความเย็นจัดต่อร่างกาย เหยื่อจะถูกนำไปวางไว้ในอุณหภูมิติดลบที่ต่ำมากเป็นเวลานานเพื่อสังเกตการณ์ ทหารจะสังเกตผิวหนังของเหยื่อที่เริ่มเปลี่ยนสีจากสีซีดขาวเป็นสีม่วงเข้ม และเริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งก่อตัวสะสม การทดลองจะดำเนินต่อไปจนกระทั่งแขนขาของเหยื่อแข็งเป็นน้ำแข็งจนสมบูรณ์ เมื่อถูกเคาะจะมีเสียงดังราวกับไม้ซีก หลังจากนั้นพวกเขาก็จะนำแขนขาที่แข็งนั้นไปจุ่มในน้ำอุ่น เพื่อสังเกตกระบวนการเน่าเปื่อย และการตายของเนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและทรมานที่สุด การทรมานทางกายภาพที่ไร้ซึ่งความปราณีถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายใต้ชื่อวิทยาศาสตร์ การผ่าตัดบางอย่างถูกทำ โดยไม่ใช้ยาสลบเพื่อให้แพทย์สามารถสังเกตปฏิกิริยา และความรู้สึกของเหยื่อขณะกำลังกระทำในขณะที่ร่างกายถูกเปิดออก อวัยวะสำคัญถูกดึงออกหรือสับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างจงใจเหยื่อต้องทนความเจ็บปวดที่บาดลึกและรุนแรงที่สุด มีการทดลองการติดเชื้อด้วยโรคระบาดร้ายแรงเช่นกาฬโรคและอหิวาตกโรค เพื่อสังเกตกระบวนการตายของร่างกายเหยื่อโดยละเอียด ทุกอย่างถูกบันทึกด้วยความเย็นชา และไร้ความรู้สึกราวกับว่ากำลังศึกษาแมลงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีชีวิตจิตใจ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงนายพลอิชิอิ และทีมงานของเขาถูกยกเว้นโทษอาชญากรสงคราม เพื่อแลกกับข้อมูลการวิจัยทั้งหมด หลักฐานจำนวนมหาศาลถูกทำลายอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจะมาถึงเพื่อกลบฝังความโหดร้ายทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้น แต่ถึงแม้จะถูกทำลายไปแล้วความทรงจำและคำให้การของอดีตเจ้าหน้าที่ และผู้รอดชีวิตเพียงน้อยนิดก็ยังคงยืนยันถึงความจริงที่เกิดขึ้นในหน่วย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์ที่นี่เป็นเรื่องบ่งบอกถึงความมืดมิดที่สุดในจิตใจมนุษย์ เมื่อความรุนแรงถูกสวมหน้ากากของวิทยาศาสตร์เข้าไว้อย่างจงใจ และไร้ความสำนึก แหล่งอ้างอิง บันทึกประวัติศาสตร์จาก Soviet War Crimes Trial พิพิธภัณฑ์อาชญากรรมสงครามหน่วย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด